ครับผมวันนี้นะครับผมก็มาร่วมงานคอนเสิร์ตเปิดปิงนะครับ ก็หนึ่งครบหนึ่งปีนะครับผมเมื่อกี้จะพูดหนึ่งรอบครบ1 ปีนะครับ คลื่นปิงนะครับ ก็สนุกมากมาร้องเพลงแล้วก็มีแฟนคลับมี คนวัยรุ่นหลายคนมาดูในวันนี้ครับผม
วัยรุ่น เอ้เราดูสิไม่ใช่วัยรุ่น
ผมเหมาว่าทุกคนเป็นวัยรุ่นทั้งหมด
มีเกตร้องเพลงคู่กับพี่นัทด้วยเป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็ดีครับวันนี้เนี่ยคือธรรมดาเราจะเวลาไปงานจ้างอะไรเงี้ยเราก็จะร้องเพลงกับ backing track ใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยเราได้ผมชอบมากเวลาร้องเพลงกับวงดนตรีสด แล้วก็ได้แบบว่าร้องเพลงคู่กับศิลปินคนอื่นเนี่ยครับวันนี้เราก็มีเพลงนาทีเงียบงันซึ่งเป็นเพลงของพี่นัทศักดาทรเนี่ยก็ร้องคู่กันแบ่งทงแบ่งท่อนผสมผสานเรียบร้อยครับผมก็ดีครับก็สนุกไปอีกแบบ
มีโอกาสจะได้ทำเพลงคู่กันเลยไหมคะ
อ๋อตอนนี้คงยังนะครับ ตอนนี้นี่เดายากมากว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเองด้วยซ้ำเพราะว่าทุกอย่างมันค่อนข้างเลื่อนไปหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
พูดถึงเพลงใหม่เรานิดนึงเป็นไงบ้าง
ครับผมก็เพลงใหม่นะครับชื่อเพลงว่าสะเทือนใจก็เป็นเพลงช้าฟังแบบเศร้าๆนะครับ ก็เพลงนี้เนี่ยจริงๆเพิ่งปล่อยมาได้ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำครับผมก็คนที่ได้ฟังก็หลายคนก็มีทวิตเตอร์มาบอกว่าแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจ
ให้พูดถึงผลงานละครตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่มีอะครับ
ถ่ายใช่ไหมคะ
ไม่มีเหมือนกันครับใช่ตอนนี้พักครับ
พักยาวเลยเหรอคะ
พักยาวไหมไม่ได้ยาวนะครับ ก็คือ plan ตอนทำงานก็คือจบธิดาวานรแล้วทำงานเพลงแล้วก็คอนเสิร์ตแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจบแล้วทำงานเพลงแล้วแต่คอนเสิร์ตเลื่อน คือหลาย ๆ อย่างมันเลื่อนนะครับ plan มันก็เลยค่อนข้างกระทบในระยะยาวมาก ๆ ครับ
แล้วยังไงคอนเสิร์ตเลื่อนไปแล้วอย่างนี้ตัวละครเองก็คือต้องเลื่อน
ก็คงต้องตามคิวอะครับ เพราะว่าเราตั้งใจว่า plan เราจะเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็ช่วงนี้อยากทำหน้าที่ของนักร้องเต็มๆ
ในส่วนของคอนเสิร์ตเราเริ่มได้ซ้อมอะไรไปบ้างหรือยัง
คอนเสิร์ตเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลยครับ คือพอแถลงข่าวเสร็จแล้วสัปดาห์ที่กำลังจะมีซ้อมเนี่ยก็คือ <laughs> ก็เลย cancel กันไปครับ ผมยังไม่ทันได้เริ่มซ้อมอะไรเลย ก็เนี่ยกำลังรอคิวอยู่ว่าบริษัทสรุปว่าคอนเสิร์ตเมื่อไหร่คิวซ้อมยังไง แล้วก็เราจะมาเริ่มต้นกันใหม่อีกทีนึง
ในส่วนของน้ำท่วมนี่มีผลกระทบอะไรกับตัวนัทบ้างไหมคะ
มีมากเหมือนกันครับ
เสี่ยงว่าอยู่ใน
มีมากเหมือนกันครับ อยู่ในพื้นที่เสี่ยงครับ อยู่เขตบึงกุ่มนะครับ ก็ที่บ้านก็คงก็เหนื่อยครับ ต้องขนถุงทรายขนของขึ้นชั้นสองอะครับ ก็แล้วก็สำหรับงานนี้ก็คือ cancel ไปเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน ในกรุงเทพหรืองานต่างจังหวัดนะครับ
แล้วเราได้ออกพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ครับผมก็เคยไปที่จังหวัดชัยนาทครับ ผมทีหนึ่งแล้วก็ ถ้าไม่ได้ลงไปที่พื้นที่เลยก็จะมีไปแพ็คของที่บริษัททรูแฟนเอเชียอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างเราที่ชัยนาท
ที่ชัยนาทเหรอ โอ้ก็คือตอนนั้นเนี่ยไปเนี่ยก็คือแบบน้ำท่วมเยอะมากครับแล้วก็เหมือนอย่างพวกเราคนกรุงเทพยังโชคดีที่เราเห็นเขาก่อนและได้รับคำเตือนต่างๆเราเลยเตรียมตัวทันแต่ว่าเขาที่โดนเป็นจังหวัดแรกๆเนี่ยเหมือนเขาเตรียมตัวไม่ทันแล้วก็หลายบ้านคือย้ายของออกมาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็น่าสงสารมากแล้วก็เวลาเราไปเงี้ยครับคือบางพื้นที่ครับที่แบบเราเข้าไปแล้วคือชาวบ้านเขาก็บอกว่า ยังไม่เคยมีใครเข้ามาเลยเนี่ยเป็นแบบเป็นคนแรกเป็นกลุ่มแรกเลยที่เข้ามาหาพวกเขาถึงเพราะว่า มันมีหลายหลายหลังคาหลายหลายครัวเรือนนะครับที่แบบที่โดนแล้วก็เขาบางทีก็ไปทางนึงไปทางนึงมันมีหลายชุมชนเนี้ยครับ
ให้พูดถึงของประมูลวันนี้ได้ราคาสูงมาก
อืม
สูง
เลย
อ๋อครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยคือเป็นโอกาสที่ดีที่ประมูลของแล้วก็นำรายได้เนี่ยมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับอันนี้นี่ผมต้องยกความดีความชอบแล้วก็ขอบคุณน้ำใจดีของแฟนคลับผมทุกๆคนเพราะว่าทันทีที่มีคือแฟนคลับหลายคนทวิตมาบอกหรือว่ามาบอกผมว่า น้องนัทโชคดีนะที่ได้มีโอกาสลงไปตามพื้นที่ต่างๆหรือน้องนัทเป็นคนโชคดีมากที่ได้ช่วยเหลือคนที่เขาประสบภัยพวกเขาเองก็อยากมีโอกาสตรงนี้ผมก็เลยพอรู้ว่า เนี่ยมีประมูลแล้วเงินจะไปช่วยเหลือเนี่ยครับผมก็เลยทวิตบอกแฟนคลับว่าเนี่ยจะเป็นโอกาสที่พวกพี่ๆถ้าเกิดใครอยากที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยบริจาคเราไม่ถือว่ามันเป็นการประมูลละกันเราถือว่ามันเป็นการบริจาคเงินจำนวนหนึ่งเพื่อคนที่เขาประสบภัยครับแล้วก็ทีนี้แฟนคลับเขาก็ไปจัดการดีลงานการมีการประสานงานกันแล้วก็มีเปิดเป็นเหมือนแบบบัญชีด้วยเพื่อแบบใครอยากที่บริจาคก็บริจาคมาที่บัญชีนี้นะแล้วก็เงินก้อนนี้ก็มารวมกันแล้วก็บริจาคในครั้งนี้ครับผมและแฟนคลับไม่ได้คิดว่านี่เป็นการประมูลอะไรครับ
แล้วอย่างของที่ได้ประมูลได้ไปนี่ใครจะได้ไปคะ
อ๋ออันนี้ก็แล้วแต่ครับคือด้วยความที่ ผมก็ไม่แน่ใจว่าโดยปกติแล้วเนี่ยของที่ประมูลไปจะไปอยู่ที่ใครเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยแฟนคลับผมก็จะมี2บ้านหลักๆวันนี้ผมก็เลยให้ทั้งเสื้อเชิ้ตให้ทั้งสูทเลย <laughs> เผื่อไปแบ่งกันนะครับหรือว่าหลายคนมีจิตศรัทธาอยากจะส่งคืนมาก็แล้วแต่ <laughs> ละกันครับผมคือผมไม่ซีเรียสครับยังไงก็ได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้ำใจที่ทุกคนแบบมอบมามากกว่าครับ
ให้ฝากผลงาน
เฮ้ยพูดถึงการเปลี่ยนลุคตัวเองนิดนึง
ครับ
ลุคเหมือนนิชคุณมีคนบอกเหมือนนิชคุณ
อ๋อครับก็เปลี่ยนลุคเพราะว่าแบบเบื่อก็เบื่อตัวเองอะครับที่มันแบบเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวันอะไรเงี้ยครับก็แค่ไม่มีอะไรมากครับก็แค่อยากตัดผมอยากทำสีเฉยๆไม่มีอะไรเหตุผลอะไรมากไปกว่านี้ครับ
ให้ฝากผลงาน
ฝากผลงานครับก็ฝากซิงเกิลนะครับเพลงคนสำคัญแล้วก็เพลงสะเทือนใจนะครับเพลงสะเทือนใจนี่เพิ่งปล่อยออกมาเลยก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ฟังกันเยอะๆแล้วกันนะครับ
แล้ว
ในหัวใจ